ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มองหาหูฟัง True Wireless ในราคาย่อมเยา แต่ว่าอยากได้สเปคและฟีเจอร์แบบจัดเต็มนะฮะ ขอแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยครับ กับ Lypertek Soundfree S สิบ ครับ หูฟังตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับระบบตัดเสียงรบกวน Noise Cancelling มี Low Latency Mode นะครับ ตัวของเขาเนี่ยเล็กสวมใส่สบายและที่สำคัญตัวนี้ยังให้คุณภาพเสียงที่ดีอีกด้วย จะมีอะไรที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้อีกรอติดตามชมในคลิปนี้เลยครับ ก่อนจะไปชมคลิปนี้กันนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับผม แล้วก็ตอนนี้นะฮะเรามี TikTok แล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้กับพวกเราด้วยนะครับเอาละครับผมกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งนะครับผมแล้ววันนี้นะฮะเราก็มีหูฟังราคาถูกๆ คุณภาพดีๆ สเปคจัดเต็มนะฮะมาreview ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะอยู่กับตัว Lypertek นะครับแบรนด์ที่หลายๆท่านเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าเขาสร้างชื่อมาตั้งแต่ตัว Lypertek Tevi นะครับแล้วก็มาเป็นรุ่นอื่นๆเรื่อยมานะครับจนถึงตอนนี้นะครับเขาก็หันมาทำตัวหูฟังในราคาแบบย่อมเยาบ้างนะครับเพื่อใครนะครับที่อยากได้หูฟัง True Wireless ในราคาเบาๆดีไซน์น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับก็ลองมา test ตัวนี้ดูนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับที่จะเข้ามา test เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับสิ่งแรกนะครับที่เราจะมาดูกันวันนี้ก็คือตัวเคสของเขานั่นเองนะครับต้องบอกว่าแค่เห็นเนี่ยผมก็ชอบแล้ว เพราะว่าตัวเคสของเขาเนี่ยมันเล็กมากๆนะครับคือลองผู้ชมลองดูนะฮะเนี่ยมันเล็กแค่นี้เองนะครับถ้าใครที่มีกางเกงยีนอย่างเงี้ยแล้วแบบมีกระเป๋าเหรียญอะไรเงี้ยก็สามารถใส่เข้าไปในกระเป๋าเหรียญได้แบบสบายๆนะครับที่สำคัญนะครับตัวสีสันของเขาเนี่ยยังสวยงามเป็นแบบสไตล์พาสเทลด้วยนะครับน่ารักน่ารักเลย demo ที่ผมได้มาเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวมิ้นท์นะครับส่วนตัวเคสของเขานะครับนี่บริเวณด้านบนตรงนี้นะฮะก็จะเป็นโลโก้แบรนด์ของเขานะครับคือ Lypertek นั่นเองนะฮะส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับจะเป็นพอร์ตชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี Type C นะฮะและที่สำคัญนะครับเคสเล็กๆ แบบนี้น่ารักน่ารักแบบนี้นะฮะเขารองรับการชาร์จแบบไร้สายด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่มีแท่นชาร์จไร้สายอยู่แล้วก็เอาตัว เอส สิบ ตัวนี้เนี่ยไปวางชาร์จได้เลยนะฮะเวลาเปิดนี่ให้สไลด์ขึ้นแบบนี้นี่ยังไงสวยนะน่ารักนะแล้วตัวเคสของเขาเนี่ยคือออกแบบมาดีนะครับมีความแบบแน่นหนาเวลาสไลด์เนี่ยสามารถที่จะแบบสไลด์ขึ้นได้ด้วยมือเดียวอย่างเงี้ยขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะครับตัวหูฟังของเขานะครับยังมีขนาดที่เล็กมากๆนะฮะเดี๋ยวให้ทีมงานวางเทียบกับเหรียญบาทให้ดูเลยละกันนะครับตัวนี้ต้องบอกว่ามีขนาดที่เล็กจริงนะครับแล้วก็ตัวระบบสัมผัสของเขาเนี่ยคือตอบสนองได้ดีนะเวลาที่แตะแตะอะไรลงไปอย่างเงี้ยมันตอบสนองได้ไวนะครับแล้วก็ไม่ค่อยลั่นง่ายด้วยนะฮะตัวนี้นะครับก็จะมีตัว ear wing นะครับเป็นจุกแบบนี้มาให้เลยนะครับซึ่งเราสามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้นะครับในกล่องเนี่ยเขาจะมีมาให้ทั้งหมด สาม คู่ด้วยกันนะครับคือจะเป็นไซส์ S M L เลยนะครับอันที่ผมใส่อยู่เนี่ยจะเป็นไซส์ S นะครับถือว่าค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะบางทีบางคนเนี่ยอาจจะมีขนาดใบหูที่ไม่เท่ากันก็เอามาลองเปลี่ยนดูได้นะครับนี่นะฮะพอใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันแนบเลยนะฮะ คือดีไซน์ของเขาเนี่ยมัน ค่อนข้างจะแบบมีความเล็กแล้วก็สวมใส่ได้สบายมากนะครับ ถ้าเกิดใครที่เป็นคนที่แบบหูเล็กอยู่แล้วอ่ะนะครับ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะครับ เวลาที่เจอตัวหูฟังที่มันมีขนาดใหญ่เนี่ย เวลาใส่เข้าไปปุ๊บบางทีมันก็ไหลออกมา บางทีมันก็หลุดเนาะ แต่ตัวนี้นะครับรับรองได้ว่าใส่ได้นะครับ แม้กระทั่งเด็กยังใส่ได้เลยนะครับ ทีนี้เราพูดถึงสเปคของตัว Soundfree เอส สิบ กันบ้างนะครับ ในรุ่นนี้นะฮะจะมาพร้อมกับ bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสอง นะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับสามารถเล่นต่อเนื่องนะครับ เวลาชาร์จเต็มเนี่ยสูงสุดที่ ห้า ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตัวเคสของเขานะครับสามารถชาร์จเพิ่มได้อีก สิบห้า ชั่วโมงด้วยกันนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับ สามารถใส่ออกกำลังกายได้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีระบบ noise cancelling นะครับ นี่มีตัดเสียงรบกวนให้ด้วย พร้อมกับตัว transparency หรือ ambient mode นั่นเอง ต่อมาก็จะมาพร้อมกับตัว game mode นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่ต้องการเอาไปใช้เล่นเกมนะครับ หรือว่าไปดูคลิป YouTube หรือว่าดูซีรีส์อะไรเงี้ยก็เปิด low latency ได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Sleep Mode นะครับ รุ่นนี้มี Sleep Mode ด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างเล็กนะครับ เวลาที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันแนบกับหูดี เวลาเราใส่นงใส่นอนอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ เขาก็เลยใส่ Sleep Mode มาให้นะครับ Sleep Mode ก็คือมันจะสามารถตั้งเวลาได้นะครับ ว่าจะให้ตัวหูฟังเนี่ยนะครับ มันหยุดการทำงานตอนกี่นาทีนะครับ อันนี้ก็ไปลองเล่นกันดูได้เลยนะฮะ ตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับไมโครโฟนที่เป็น อี เอ็น ซี ไมค์นะครับ คือมันจะสามารถช่วยกรองเสียงรอบข้างได้บ้างนะครับ เวลาที่เราต้องการประชุม online อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยก็สามารถใช้งานได้นะฮะ
เอาละครับมาทำการทดสอบตัวไมโครโฟนของ Lypertek Soundfree เอส สิบ กันบ้างครับ ตอนนี้ก็อยู่ในสถานที่ที่แบบเงียบๆหน่อยครับ เผื่อใครที่เน้นใช้งานแบบในห้องประชุมหรือว่าอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ลองฟังดูนะครับ เสียงที่พูดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม
ในส่วนของตัว driver นะครับเขาจะเลือกใช้เป็น Dynamic Driver ขนาด หก มิลลิเมตรนะครับ ก็แน่นอนครับว่ามันก็เลยมีส่วนทำให้ตัวหูฟังเนี่ยมันมีขนาดเล็กสวมใส่ง่ายด้วยนั่นเองนะครับ โดยที่คุณภาพเสียงของเขานะครับไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าทาง Lypertek เนี่ยเขาก็เน้นในเรื่องของคุณภาพเสียงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพอเป็นราคาที่แบบย่อมเยาลงมาแบบนี้นะครับเขาก็จะดีไซน์มาในโทนเสียงที่มันฟังง่ายติดหูง่ายนะครับ ก็คือเน้นตัวเบสที่มีความกระแทกกระทั้นหน่อยนะครับ มวลเบสเนี่ยจะหนากว่าเสียงกลางอยู่นิดหน่อยนะครับ ส่วนเสียงนักร้องนะครับก็จะเป็นเสียงร้องที่มีความนุ่มเนียนนะครับ ฟังค่อนข้างสบายนะครับ เสียงมันไม่จัดมาก เวทีเสียงเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับ ไม่ได้กว้างหรือแคบจนเกินไป เพียงแต่ว่าในเรื่องของเสียงสูงเนี่ยนะครับเขาจะมาโทนที่มัน soft หน่อยนะครับ จะไม่ได้เหมือนกับรุ่นพี่ๆของเขานะครับ อย่างตัวเลวี่หรือว่าเทวี่ตัวนั้นเนี่ยจะมี character ของเสียงแหลมที่ดูชัดสว่างสดใสกว่านะครับ แต่ในรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นแหลมที่ soft ลงนั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบฟังเสียงโทนแบบสบายๆนะครับ แล้วก็มีขนาดที่มันเล็กหน่อยนะครับ ใส่ง่ายน้ำหนักเบาพกสะดวกนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์การใช้งานต่างๆที่ครอบคลุมมากๆ แถมสเปคดีแบบนี้เนี่ยนะฮะ ก็สามารถมาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ แวะเข้ามาลองฟังที่ร้านของเราก่อนก็ได้นะครับ โดยราคาของเขานะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับเพราะว่าเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ และที่สำคัญนะครับยังแถมแท่นชาร์จไร้สายให้อีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างคุ้มค่าสุดๆไปเลยนะครับสำหรับ Soundfree S สิบ ตัวนี้นะฮะ ถ้าเกิดใครที่สนใจก็เดี๋ยวแวะเข้ามาทดลองที่หน้าร้านของเราดูแล้วกันนะครับ หรือถ้าไม่สะดวกก็สั่ง online ได้เช่นเดิมนะครับ ดูรายละเอียดด้านข้างนี้ได้เลยนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามนะครับผมถ้าหากว่าชอบคลิปของพวกเราแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาที่เราปล่อยคลิปออกมาจะได้ไปแจ้งเตือนให้กับทุกท่านได้ทราบกันนะครับ แล้วก็ขอฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับผมตอนนี้เรามี TikTok แล้วนะฮะฝากทุกท่านนะครับเข้าไปกดหัวใจแล้วก็กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับผมรับรองได้เลยว่าเราจะมีคลิปแล้วก็คอนเทนต์ดีๆอีกมากมายให้เพื่อนๆได้เข้ามาติดตามกันแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับผม